แล้วเนี่ย
อีหยังอ่ะ
มันบ่มีดอกสร้างเผือกหน้านิ่นเนี่ย
แจกอีหยังค่ะ เอาไปแจกเลยเนี่ย คุณแนน
เอ๊ะ มันมีกระตั้งแต่
กินผู้เดียวได้มัน <laughs>
ว่าได้บัดนี้
ฟาด กินผู้เดียวให้ท้องเสียพะนะ พี่น้องซอยย่างแจกขนม เอาบ่เอา เอาไปตาไอใช่กันให้
แต่ปลามีอันนึง
เอาเอาไปให้ เอาไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พี่น้องซ้อให้เอาขนมไปแจกเด็กน้อย ได้ไป ได้ไป
รอดไหม
ขอบคุณครับ
กิน เป็นหยังจังได้เอามาแจกว่าตีอยากหูบ่
ขนมหนูนะเนี่ย ขนมช้าง
เหรอ ซ้อบอกว่าคันเอื้อยกินผู้เดียวขอให้ขี้เหี้ยว่าซั่น
ชีพหรอ ขนมมิจฉาชีพหรอ
เอาเร็วๆน้องคำแคนตะลุบ ขนม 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 โอ้ยลูกสาวแม่เห็นเนาะขนมลูก เร็ว ฮะ
โอ้ยกูอยาก
กินเป็นไหม
มา
ครูต้อยกินบ่ ขนมซ้อ
ไอ้หลายบัดองค์ใต้เกษรา
เอาเร็วลูก
เขาเขา
กินไป เบียร์กินไป
มึงตาดูกูไว้องค์ใจร้องนี่คนเก่ง เลือกนักเลงลูกเจ้าฟ้าที่ปองขาดที่ตา
มาเอา เอาไปเลย
มึงเป็น
หนูเอาขนมชั้นอันหนึ่งซอบอกว่าต้องเอามาแจกหมู่คันกินผู้เดียวขอให้ขี้เหี้ยว่าสัน ค่ะ ของซอ <laughs> พี่น้อง เอาวันเดียว แซ่บบ่
อร่อยมาก
ไปก่อนบัดนี้ ได้แล้ว <laughs> โอ้ยน่ากินหลายๆ ขนมชั้น อะไร เดี๋ยว
ยับกลับมาหากล่อง
เอาขนมมาฝากกันสันขนมคือคุ้นๆ
ขนมต่อ
<laughs> เอาขนมสองมาฝาก เอ้ย
ขนม
เออ
ขนมชั้น
ไม่ใช่ขนมเธอ
ขนมชั้น วิธีกินที่ถูกต้องก็คือ แกะทีละชั้น กิน
เออ มอมมอมกินเท่าเดียวว่าได้ติต้องกินเท่าละสั้น
ว่าได้ค่ะมันสิว่าได้อรรถรส
โอ้ยนอกินแล้วง่ายปะเนาะ <laughs>
เหนียวมือแบบนี้